มหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีช่อง สาม ปีนี้จัดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยภายใต้ชื่องาน ห้าสิบสี่ ปี Three Miracles การแสดงแรกในชุด Opening Show เปิดตัวแบบชนิดที่ว่าใกล้ชิดแฟนคลับสุดๆ นำมาโดยกลุ่มนักแสดงพระเอกนางเอก เจมมา มากกี้ราศี มิ้นท์ชาลิดา นายณภัทร มิว นิษฐา แมท ภีรนีย์ และเต้ยพงศกร ต่อด้วยพรีม รณิดา น้ำตาล พิจักขณา ริววชิรวิทย์ และกลุ่มนักแสดงหนุ่มสาวมากมายจากนั้นก็ต่อด้วยการแสดงชุด Three Miracles จากกลุ่มนักแสดงเรื่องดวงใจเทวพรหมที่คุณชายรุ่นลูกมาครบทั้ง ห้า คน ควงคู่ไปกับนางเอกจากละครชุดทั้ง ห้า ตอน ต่อด้วยละครคุณได้ไปต่อและใจซ่อนรัก
เจนใหม่ของพวกเรานะคะ ก็อยากจะฝากอาซีรีส์ของพวกเราด้วย ดวงใจเทวพรหมนะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์เซตที่คือเราแบบเตรียมงานกันมานานมากๆ แล้วก็ทุกอย่างก็คือพวกเราตั้งใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มาสนุกแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกับพวกเราหวังว่าทุกคนจะอินและฟินนะคะ
เรื่องบทเรื่องอะไรก็รับรองว่าสนุกขึ้นแน่นอนอยากให้ทุกคนมาติดตามพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราตลอดไปด้วยนะคะ
มันเป็นบทที่ไกลตัวกับตัวเรามาก เราไม่เคยคิดเลยฝันเลยสามารถจะไปยืนอยู่ในในอาชีพนั้น พอวันหนึ่งเราได้รับบทเนี้ยเราก็ต้องทำการบ้านมากๆ นี่คือความกดดันฮะ
ก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามช่อง สาม ต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่านอกจากพวกเราทั้ง
ครับผม
ห้า คนนะครับผมในดวงใจเทวพรหมเนี่ยแล้วก็มีน้องๆผู้หญิงอีกสิบคนเอ้ยอีก ห้า คนด้วยรวมเป็น สิบ นะครับผมก็จะมีนักแสดงอีกมากมายเลยนะครับผมในสังกัดช่อง สาม ที่แบบมีฝีมือและอยากให้ทุกคนได้รอติดตามจริงๆครับ
ส่วนนักแสดงรุ่นพี่ก็ไม่น้อยหน้าออกมาโชว์ skill การร้องเต้นในชุด Miracle of Love นำโดยหมากปริญ ณเดชน์ มาริโอ เจมส์จิรายุ อเล็กธีรเดช แต้วณฐพร คิมเบอร์ลี่ เบลล่าลานี และยายาอุรัสยา จะเห็นได้ว่าปีนี้ช่อง สาม เริ่มมีการเพิ่ม gen ของนักแสดงคู่พระนางรุ่นใหม่ขึ้นมา ผสมกับคู่พระนางรุ่นเดิมที่มากฝีมือกันอยู่แล้ว โดยนี่เป็นหนึ่งในการผลิตเนื้อหาบันเทิงรูปแบบใหม่เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้ชมในทุกวัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งนายสมรักษ์ณรงค์วิชัย รองกรรมการผู้อำนวยการผลิตรายการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ยืนยันว่า ตลอดทั้งปีนี้จะยังคงมีละครดีๆ ที่มีความโดดเด่นเรื่องเนื้อหา และการส่งสารเป็นแง่คิดให้กับผู้รับชมต่อไป ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มความหลากหลายในเนื้อหาในกลุ่มของละครซีรีส์วายที่กำลังเติบโตในกลุ่มตลาดบันเทิงตามยุคสมัยเข้ามาอีกด้วย
เป็นเพิ่มเติมเพื่อให้แข็งแรงอ่ะซึ่งคำว่าคนใหม่ที่มาอาจจะเล่นกับคนเก่าด้วยก็ได้เพราะละครสมัยเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นนักแสดงนำเดี่ยวละมันจะเป็นหลายๆเรื่องเราจะเห็นมีนักแสดงหลายๆหลายๆคนเนี่ยมาเล่นผสมกันเนื้อหาละครมันก็จะจะสมัยใหม่ขึ้นจะเป็นอะไรร่วมสมัยก็จะเป็นชีวิตที่ค่อนข้าง อ่าไม่ไม่ใช่นิยายเพ้อฝันละเป็นนิยายที่ค่อนข้างจริง ชีวิตคนเราแตะต้องสัมผัสได้เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจเดี๋ยวเป็นเรื่องที่ลงมาทัชความจริงมากขึ้นมันจะมีแมสเสจของชีวิตเนี่ยซ่อนอยู่
และแล้วก็มาถึงอีกไฮไลท์สำคัญประจำงานนี้ นั่นคือการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษ ระหว่างทีมสีพีชและทีมสีฟ้า นำมาโดยกัปตันเกรทกัฟและกัปตันบอยเก้าที่ขนลูกทีมมาฟาดแข้งกันแบบไม่มีใครยอมใคร ครึ่งแรกทั้งสองฝ่ายผลัดกันลุกและรับ ซึ่งเหมือนกับว่าทีมสีพีชจะคุมเกมเหนือกว่า ทีมข่าวสามมิติได้ส่งตัวแทนของฝ่ายข่าวช่องสามคือคุณกิติสิงหาปัตย์ในตำแหน่งกองหน้าของทีมสีพีชหวังลงไปล่าตะข่ายให้ได้ในปีนี้ มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ปีนี้พร้อมแล้วสำหรับการลงสนาม ซึ่งก็ลงไปโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในบทบาทของกัปตันทีม
เพิ่งจะศึกมาเลยนะครับปลีกวิเวกไป ฝึกซ้อมอยู่คนเดียวที่พุทธคยา กลับมาทันลงสนามพอดี
จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งสุดท้ายการแข่งขันของทั้งสองทีมก็จบลงไปที่สกอร์สามประตูต่อสองในเวลา โดยตามธรรมเนียมแล้วก็จะต้องมาตัดสินกันด้วยลูกโทษกันต่อ ซึ่งในที่สุดก็จบลงด้วยชัยชนะของทีมสีพีชที่พลิกกลับมาชนะในช่วงจุดโทษ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจจากกลุ่มแฟนคลับที่คอยสนับสนุนและติดตามช่องสามเสมอมา ซึ่งพวกเขาต่างสร้างสีสันมาให้กำลังใจกลุ่มนักแสดงกันอย่างจัดเต็มทั้งเสื้อทีม prop เชียร์และการส่งเสียงต้อนรับนักแสดงที่พวกเขารัก ซึ่งตัวแทนจากทีมดารานักแสดง รวมไปถึงทีมข่าวก็รู้สึกขอบคุณในทุกการ support จากแฟนๆที่มอบให้กับพวกเราเสมอมา
ขอขอบคุณแฟนข่าวทุกคนนะครับที่ติดตามข่าวสามมิติ แล้วก็ถือว่าเป็นแฟนที่เหนียวแน่น กิจกรรมทุกอย่างของช่องสามก็ดีของสามมิติก็ดีก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีมาตลอด ขอบคุณจริง ๆ จากใจครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความรักที่มีให้ช่อง สาม แล้วก็พวกเรานักแสดงแบบว่าทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ พวกเราก็ตั้งใจที่จะที่จะสร้างสิ่งที่แบบว่าทำให้ทุกคนได้มีความสุขได้มีรอยยิ้ม แล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะคอยติดตามแล้วก็ชื่นชมผลงานเราต่อๆไปนะครับ
ครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ช่อง สาม ทุกท่านมากๆ เลยที่ติดตามมายาวนานขนาดนี้นะคะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราต่อไปในทุกๆผลงานนะคะ
คุณแฟนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใครก็ตามและที่สำคัญคุณบ้านแฟนโบบ้านพี่อเล็กด้วยนะคะ ทุกคนก็คือแบบ ทนร้อนทนแดดสุดๆ แล้วก็เต็มที่มากๆส่งเสียงให้ทุกๆโชว์เลย ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมงาน ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม พี่พี่ทีมนักเต้นด้วยทุกคนโหสุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของงานฉลองครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีช่อง สาม ห้าสิบสี่ ปี ที Miracle ในปีนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ช่อง สาม ของเราก็สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆ ออกมาผ่านละคร ข่าวสารแล้วก็รายการต่างๆนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมดูช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูผ่านมือถือกด สาม plus ครับ ธีรุต นิมโลธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน